ครับผมสวัสดีครับ ไม่ได้รับฝากนานมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารับฝาก อีกทีนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้องผมมาช่วยนะ โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ เรามาดูกันที่ ช่องที่ผูกกันเลยนะครับ Twitter ว่าง1นะครับ ราคานี้ 17,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ มาจัดไปเลยครับ ราคา ไม่แพงนะ เรามาดูที่ตัวละครนะ รูปลักษณ์นะครับ ผมมีนะครับ ผู้ชายหนวดเขาปลดแล้ว ก็คือ เล่นมาหลาย RP นะ ก็เลยจะได้ปลดนะอ่ะ ชุดเข้าเซตอ่ะ ตามนี้ชุดแดงนะครับ 3 6 9 12 14 15อ่ะ ประมาณนี้นะครับ <coughs> ใครชอบใจชุดไหนก็ดูกันเลยครับ แต่ชุดเขา บางคนเขาก็ไม่เน้นนะ เขาไปเน้นที่ปืนอัพนะครับ ส่วนมากราคาก็เอาปืนอัพกัน อ่ะ ชุดนี้ก็มีนะ ชุดนอนมีไป แล้วเราไปดูที่ ส่วนหัวครับ ไอหมีนี่มีอยู่นะ เห็นอยู่นะ เนี่ย มันใส่อยู่แล้วนะ อ่ะ เนี่ยนะ เซตเนี้ย ใส่กับเซตน้ำแข็งนี่แจ่มมาก แจ่มโบ๊ะอันเนี้ย ไป เอ้ย ปืนอย่าพึ่ง ไฮไลท์ยังไม่ต้อง ใจเย็น อ่ะ กดผิดกดถูกเลย อ่ะ ดูส่วนหัวก่อน ก็คือซื้อจากผม ผมรับประกันให้นะครับ มีปัญหาผมจะตามคนขายให้เองนะครับ แต่ว่าที่มาฝากขายเนี่ย ก็ ผมก็คัดแล้วนะ ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เอกสารผมก็เก็บเรียบร้อย ก็ตั้งแต่ขายมาฝากขายมาก็ไม่มีปัญหามาเลยนะครับ สักไอดีเดียว ทีนี้เรามาดู ไอดีนี้มีเบบทองครบนะ เดี๋ยวเรามาส่องใส่เบบทองว่าครบจริงไหมนะครับ มาดูส่วนหัวก่อน ไอ้มันเป็นเสื้อนี่ <coughs> ดูหน้ากากตรงนี้ เดี๋ยวมาดู ไล่ไม่ถูกเลยไม่ได้อัดนาน ยังร้อน <laughs> ไป ไป หมวกค่อนข้างเยอะนะครับ ID เนี้ย โอ้โห เนี่ย บาร์เลย 17,000 นะครับ ทวิตว่าง1 สะอาดสวยๆ เป๋าอ่ะ ตามนี้กระเป๋าอื่นๆเยอะนะครับ กระเป๋าก็อดซิลล่ามีนะ กระเป๋าค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ย 17,000 ไม่แพงหรอกครับ เดี๋ยวมาดูที่ไฮไลท์ปืนยิ่ง อย่างชอบ เดี๋ยวมาดูรอบนอกกันไปก่อนตาม สไตล์ผมนะ ไป ล่ม เนี่ย ล่มเบบมีเบบทองครบ แค่เบบครบเนี่ยก็ได้ราคาแล้วครับ รถเนี่ยมีไป ไปไหนวะ ก็วันนี้ก็ศาสตร์จีนใช่ไหมครับ ก็ศาสตร์จีนก็ ไม่ได้ไหว้เว้ยแล้วผมอะ ใครไหว้อะไรก็ ขอให้สิ่งดีๆเข้าตัวนะครับผม ใครทำอะไรก็ อยู่ที่ตัวเราครับ ของแบบนี้ครับ ทำอะไรพลาดไปกับใครนะครับ มันก็รู้อยู่กับใจแล้วครับผม เอามาดูที่ไฮไลท์เลยครับ AK Level 4 นะครับ ฟังดีๆนะครับ 17,000 บาทเนี่ย ของเยอะนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ 20,000 อัพเลยนะ อันนี้ 17,000 นะ เรามาดูกันนะ AK ก็มีประมาณนี้นะ นี่ก็มีนะ 16 Level 1 สกาฟักทองก็มี Level 1 สกาอื่นๆ หลายกระบอกอยู่นะครับ ที่แน่ๆนะครับ ไฮไลท์ครับ เลเวล 7 น้ำแข็ง แล้วก็ปืนที่เป็นเลเวลอื่นอีก The Full Level 1 เลือดเลเวล 1 ไอ้กิ้งก่ามังกรอะไรเนี่ย เลเวล 1 เนี่ย ปืนอัพก็4กระบอก ปืนอื่นก็ยังมี นี่เลเวล 4 AW Level 2 นะครับ เอาไปเถอะ 17,000 ไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหน ฝากขายผมก็ตั้งราคามาครับ ถ้าตั้งแพงมันจะไม่ออกนะครับ แต่ถ้าตั้งมาอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์การออกมันมีครับ สูงด้วยครับ คือถ้าใคร ร้อนแล้ว ร้อนเงินน่ะก็มาฝากขายผมได้ มันก็จะได้ราคากว่าพ่อค้าแน่นอนครับ พ่อค้าก็ต้องเข้าใจเขานะครับ เพราะว่าเขาซื้อไปขายต่อ เขาก็ต้องตีให้คุณถูกลงมาเพื่อที่เขาจะไปต่อได้ ไอ้ของซื้อของขายพวกนี้เรามาว่ากันไม่ได้ครับ ราคามันไม่มีตายตัวครับ เราไม่พอใจก็ไม่ต้องขายครับ ง่ายๆครับ เช่นกันครับ ID นี้ถ้าคุณคิดว่าแพงคุณก็ไม่ต้องซื้อครับ ถ้าคุณคิดว่าถูกนั่นแหละครับ เหมาะสำหรับคุณแล้วครับ เพราะว่ามันเกิดมาเพื่อคุณครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ อ่ะเนี่ยเบบครบจริงนะครับ กระทะก็มีนะ ตามนี้เลยนะ ไอ้กระทะอะไรวะเนี่ย อ่ะ กระทะจรวด ก็ไปดูที่ ภาพรวมสักนิดนึง เอ้ย ฉายาไอ้นี่ค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ เรามาดูที่กรอบรูป ฟาโรห์ ไอ้นี่เขาเปิด RP มาแทบจะเกือบทุกซีซั่นเลยนะเนี่ย เห็นเนี่ย 5 6 7 เนี่ย 6 ถึง 13 เนี่ย มี 14 ล่าสุดไม่ได้เปิดมั้ง ก็คือน่าจะเลิกเล่นเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ถามเหตุผลที่เขาขายนะ แต่ราคาเนี้ย มาซื้อไปเถอะ 17 17,000 เนี่ย ได้ M4 4 กระบอก ปืนอัพอื่นอีก สกาก็มีอะไรก็มี ตามนี้เลยครับ 17,000 เนี่ย 17,000 เนี่ย ผมขายออกผมได้ 900 นะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ไม่มีหมกเม็ดว่า 17,000 มาตั้ง 18,000 แม่งมาบวกเพิ่มอีก 1,000 ยุบยับอะไรอย่างนั้นไม่มีนะครับ คือคุยกันตรงๆเคลียร์ๆเลยครับ ได้เท่าไหร่เท่านั้นครับ ผมไม่เคยแบบว่า ได้เท่านี้แล้วไปอ้างว่าผม ยังไงนะ ได้เท่านี้แล้วไปบอกว่าได้เท่านั้น ได้เท่านี้ไปขายเท่าอื่นอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่มีนะครับ ตามนี้ครับ ทุกอย่างผมชัดเจนตลอดมานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม